สวัสดีค่ะ พบกันที่ตลาด Garden Center นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าเรามาเช็คราคาบอนสีกันว่าบอนสีสวยๆของไทยเราตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะคะ ที่ตลาด Garden Center นะคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ฮองเฮานะคะ ฮองเฮาสวยมากกอเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้นะคะ
ค่ะ
8,500ค่ะ
ฮองเฮานี่8,500นะคะ โห มีหูข้างล่างไหมอ๋อ ไม่ใช่หูข้างล่างฮองเฮา อันนี้คือ
ไก่ตัวงามค่ะ
ไก่ตัวงาม 1,200 บาทนะคะ อันนี้คือ 1,200 เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ นางไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
นางไหมเท่าไหร่คะ
นางไหมสี่เท่าไหร่ 1,500ค่ะนางไหม
นางไหม 1,500 บาทนะคะ
ค่ะ
อันนี้หนุมานอมพระพาสวยจังเลยค่ะ
อนุมานองค์พระพาสีสวยสีสวยมาก
ค่ะ เท่าไหร่คะ
2,500ค่ะ ราคาอยู่ข้างหลังอยู่หลังป้ายค่ะราคา
โอ้สวยจังเลย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเค สวยจังเลยค่ะ กัดสีเต็มนะคะ แล้วก็แทงหลอดเข้ามา
แทงหลอดขึ้นมาหนึ่งหลอดค่ะ
นี่ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามมีต้นใหญ่ด้วยค่ะไก่ตัวงาม
โอ้โหไก่ตัวงามสวยนะคะ
ไก่ใหญ่
ไก่ใหญ่
กำลังแทงหลอดขึ้นมา
ค่ะโอ้สวยจังเลยค่ะ ไก่ตัวงามสวยมาก ไก่ตัวงาม อันนี้อะไรคะเนี่ย
เป็นนั้นเป็นบอนจีนค่ะเป็นลูกไม้ใช่ค่ะเป็นบอนจีน
อ๋อเป็นบอนจีนใช่ไหมคะลูกไม้
ลูกไม้
นี่ไก่ตัวงามเหมือนกัน อันนี้คือหนุมานอมพระพาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะนี่กำลังแทงหลอดขึ้นมา สวยเลย
กระถางใหญ่เท่าไหร่คะ
กระถางใหญ่ตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้2,500เหมือนกันค่ะ
ค่ะ 2,500
ค่ะ ใช่
อันนี้คือ
ช้างใบบัวค่ะ
ช้างใบบัวนะคะ กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย กระถางใหญ่เลย
พี่ไก่ทั้งใบบัวเท่าไหร่ 1,200
1,200 บาทนะคะ แบล็คโคลอน
เล็กโคลอน
สวยจังเลย แบล็คโคลอนเท่าไหร่คะ
อืมติดนี้ราคา3,500ค่ะต้นนี้
3,500
ค่ะราคาดีเหมือนกัน
แบล็คโคลอนสวยจังเลยเนาะ เหมือนแบล็คเมจิกไหม เหมือน
เหมือนแบล็คโคลอนมันจะใบเนี่ยใบแบบมันมน
เงา
เงาเงาใช่ใช่ค่ะ
กว่า
ดูได้ค่ะข้างในก็ดูได้เข้าดูได้
อ๋อ สวยจังเลย อันนี้แบล็คโคลอนนะคะ อันนี้บอนไทยเราไหมหรือยังไงอ๋อบอนไทยอ๋อ
ใช่ค่ะบอนไทยค่ะ ใช่ใช่ มาถามมา
อ๋อเป็นบอนต่างประเทศใช่ไหมคะ
เข้าไปดูข้างในได้ค่ะคุยกับพี่เขา อืม
อันนี้คือ อ๋อแบล็คเมจิกคือบอนไทย อ๋อ สวยค่ะ อันนี้มีพริกกับเกลือไหมคะ อ๋อหมดแล้วขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ได้ค่ะตามสบายค่ะ
จับปลาเล่นอะไรลูกมันเล่นไม่ได้นะปลานี่มันจับไม่ได้นะลูก
แต่รู้สึกว่าอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้บอนจีน
บอนจีน
บอนจีน
เราจะดูออกเลยเนาะ
ดูออกมันไม่ค่อยเหมือนกันของเราของไทยเราจะโดดเด่น
ดูออกเลยนี่คือบอนจีนนะคะ
ของไทยเราจะสวยเข้มข้น
นี่ที่แม่ซื้อมาขยายพันธุ์ คืออย่างเงี้ยที่ซื้อผิด ขอบคุณมากนะคะ
นี่ก็มีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ทรงไกเซอร์เยอะมาก
ก็ส่งไปซื้อเยอะ นี่ไก่สุดสงวนสวย ไก่สุดสงวนสวยมาก ต้นใหญ่ เจ้าของเขาไม่อยู่ อยู่ข้างใน นางไหม นางไหมกระถางเท่าไหร่คะ กระถาง 4,500 ต้นใหญ่นี่นางไหมนี่ 12,000 ค่ะกระถางใหญ่ นี่ 12,000 12,000 บาทนะคะเป็นแม่พันธุ์ นะคะ กวนอิมราคาเท่าไหร่คะเนี่ย อ๋อ 1,200 ไก่สุดสงวนกระถางใหญ่เท่าไหร่คะ ไก่สุดสงวนกระถางใหญ่ 4,500 นะคะ อันนี้มีหัวด้วยใช่ไหมคะ อ๋อแม่พันธุ์ 4,500 สวยจังเลยค่ะ
ขอสอบถามราคาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้สวยจังเลยค่ะ พลักราคาเท่าไหร่คะ
ต้นไหนครับ
เนี่ยค่ะต้นนี้ค่ะราคาเท่าไหร่คะพลักค่ะ
1,800ครับ
พลัก 1,800 บาทนะคะ สวยงามจังเลยค่ะ นี่ก็คือพลักเหมือนกันนะคะ นี่ 1,800 บาทเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
มังควานรังสรรค์ มังควานรังสรรค์สวยจังเลยค่ะ ชายชนนี่กระถางเท่าไหร่คะเนี่ยสี่กระถางเนี่ย
3,500ครับ
หลวงราชเสน่หา หลวงราชเสน่หาเท่าไหร่คะพี่
หลวงราชอยู่ที่1,800
1,800 บาท รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าเท่าไหร่คะ
อยู่ที่3,500ครับ
พี่ตามสบายค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้เพชรพันล้าน เขาไม่ได้เขียนราคาติดไว้นะคะ รหัสเดชะสวยจังเลย พี่ขาเทพนรสิงห์ราคาเท่าไหร่คะ ตัวนี้ค่ะ เทพนรสิงห์ค่ะ 7,500มาดูร้านนี้กันนะคะ อ๋อ ร้านนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อตะละแม่กุสุมาราคา 4,500 โอ้เป็นกอใหญ่ แทงหลอดเต็มเลยนะคะ แม่กุสุมาแทงหลอดเต็มเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ แทงหลอดเต็มเลยทองดูดิคะ นี่ค่ะ สวยจังเลย อันนี้คือนางพิ้ว นางพิ้วนี่คือราคา 3,500 นะคะ นางพิ้ว 3,500 นางพิ้ว 3,500 พวกหลง 1,500 บาท เจ้ากรุงไกเซอร์ 1,000 บาทนะคะกอนี้ 1,000 บาทค่ะ โอ้ทำไมต้นนี้สวยจังเลยนางพิ้ว นางพิ้วนี่แก่จัดนะคะ นี่โอ้ย นี่ขาย 4,500 นะคะ นางพิ้วต้นนี้ 4,500เงาะออกลูก แล้วเราก็มาเจอ ชายชนค่ะ โอ้ชายชนกระถางละ 14,000 นะคะ 14,000 บาท สวยนะคะ ป้ายทุกใบ อันนี้นางไหมเนาะนางไหม นี่หงสุวรรณ 3,500 นี่นางไหมนะคะ นางไหมราคาเท่าไหร่ 6,500 นางไหม 6,500 กำลังแทงหลอดฮะเนี่ยแทงหลอดนิดๆเนี่ยค่ะ อันนี้หงสุวรรณ 3,500 อันนี้เป็นแม่พันธุ์ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ อ๋อ มีชื่อร้านไหมคะ อ๋อเนี่ยค่ะ ชื่อร้านนี้นะคะ มาที่ตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะ นี่คือเบอร์โทรค่ะ นี่เบอร์โทร นี่จอมทัพนะคะ ใช่ไหม จอมทัพ 8,500 จอมทัพนี่ราคา 8,500 นะคะ เนี่ยค่ะ 8,500 สวยนะคะ จอมทัพนี่ก็มีหัวใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ น้องบอนสีมีหัวทุกต้นค่ะ สามารถเป็นแม่พันธุ์ได้นะคะนะคะ
นี่ฮกหลงเป็นกอ
โอเค ร้านหนุ่มพันไม้นะคะ เบอร์นี้นะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะฮกหลงเป็นกอใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะฮกหลงเป็นกอใหญ่ดูดิ เต็มเลย โอ้ยสวย กัดสีสวยนะเนี่ย แต่ละกอ
ครับ
ฮกหลงกอเท่าไหร่คะ
ว่าไหนครับ
ทั้งกอข้างหน้าค่ะ
เอาข้างหน้า8,500ครับ
8,500 แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้4,500
อ๋อ นี่ 4,500 นี่เป็นกองของเขาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยอะไรเลย
แสดงว่าหัวเต็ม
ใช่อายุน่าจะ10 ปีตัวหน้า
โอ้ กอนี้สิอายุ10 ปีแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ไม้มาจากบ้านยังไม่ทำอะไรเลยเปลี่ยนแค่กระถางใหม่
อ๋อนี่กอนี้ คนขายเขาบอกอายุประมาณ10 ปีแล้วนะคะ น่าจะหัวเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะหัวเต็มนะคะ อายุ10 ปีแล้วอะค่ะ โอ้ขนาดนี้เลยค่ะ ไม่เคยทำอะไรเลย นะคะ เบอร์ติดต่อคือร้านหนุ่มพันไม้นะคะ เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้ค่ะนะคะ 0848770969 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะฮกหลง กอใหญ่นะคะ มี3กอติดต่อสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ อันนี้ช้างเผือกในใบบัว 400 บาทเหรอคะ มีพริกกับเกลือไหมคะ อ๋อ อยากได้พริกกับเกลือ ห้ามจับใบนะคะ เนี่ยเขาห้ามจับใบ เจ้ากรุงไฟเซอร์ นี่เขาเรียกอะไร ราสเบอร์รี่เหรอ น่าจะบอนสีเขาน่าจะหมดแล้วร้านนี้ปกติเรามาเต็มเลย
นี่ร้านปุ่นครับร้านปุ่นพันไม้ครับ
ร้านผุนพันไม้
ครับ
อยู่ตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะ
เป็นตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์ครับ
โอเค นี่ราคานี่พลักนะคะพี่พลักราคาเท่าไหร่คะ
ครับ อยู่ที่1,800ครับตัวนี้
1,800 บาท
ครับผม
สวยมากเลยนะคะพี่ปลูกด้วยดินอะไรคะเนี่ย
เป็นก้ามปูครับ
อ๋อดินก้ามปูใช่ไหมคะ
ครับผม
มีใบด้วยไหมคะ
มีครับ
อ๋อมีใบด้วย
ใบก้ามปูผสมกับใบมะขามอะครับ
อ๋อใบก้ามปูผสมกับใบมะขามนี่ก็คือพลักนะคะ1,800เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
1,800นนทเขต นนทเขตนี้ไม่ค่อยเจอเลยอะค่ะพี่เป็นบอนเก่าเหรอคะ
ครับผมเพิ่งไปได้มาเมื่อวานนี่บอนเก่าครับ
อืม
ไปแย่งเข้ามามีต้นเดียวเขาไม่ให้ด้วยไปขอเข้ามา
อืมค่ะ ราคาเท่าไหร่อะพี่
นานๆจะมีมาทีครับอยู่ที่2,500ครับตัวนี้
2,500นี่คือเขามีหัวมีอะไรครบใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไปได้ที่คนแก่เขาเพาะอยู่อะครับไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีก็ไม่ทราบ
พอได้มา อ๋อ อ๋อค่ะ อันนี้แม่กุสุมา แม่กุสุมาราคาเท่าไหร่คะ
แม่กุสมาอยู่ที่800ครับ
อ๋อ800 บาทเขาตับเดียวกับพารักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อตับเดียวกัน นี่สหัสเดชะนะคะ มิ่งมงคล มิ่งมงคลกับนนทเขตใกล้เคียงใบเหมือนกันนะคะแต่มัน
ครับ จะคล้ายๆกันครับอยู่ที่
รูปทรงไม่เหมือนกัน
ลวดลายเขา
อืม อันนี้คือเพชรพันล้าน อยู่ตับเดียวกับฮกหลงใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
สวยสวยจังเลยค่ะอันนี้คือรวยล้นฟ้า หลวงราชเสน่หา หลวงราชเสน่หา อันนี้บอนไทยเราทั้งหมดนะพี่
ใช่ครับมีแต่บอนไทยผมเล่นบอนไทยโบราณ
ค่ะ อันนี้ง้าวกวนอูนะคะนี่ใบแก่จัดนะคะ
ครับ
ปกติที่เราเคยเห็นง้าวกวนอูเนี่ยเขาจะมีหูข้างหลัง
มีไหม
มีหูข้างหลังไหมคะ
ตัวนั้นจะเป็นกุมภกันหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
จะเป็นตัวนั้นกุมภกันตัวนั้น
อ๋อกุมภกัน
จะมีหูใต้ใบตัวนู้นครับ
ไหนคะ
ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้จะมีหูใต้ใบ
อ๋อ
กุมภกัน
อ๋อถ้ามีหูใต้ใบคือกุมภกันเหรอคะ
ครับเป็นตัวยักษ์พวกนี้
อุ้ยสวยจังเลยกุมภกันนี่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
หนักอยู่ครับตัวนี้ผมไปได้มา4,000ตั้งแต่สองสามใบอ่ะ ผมเลี้ยงมานานแล้วก็ยังไม่ขึ้นเลยค่อยๆขึ้นมา
อ๋อ อ๋อพี่ได้ขายในกลุ่มบอนสีกลุ่มอะไรทั่วไปไหมคะ
ก็ขายอยู่ครับแต่ตัวนี้ผมเก็บไว้ก่อนว่าจะรอดูหัวเขาก่อน
อ๋อ เป็นแม่พันธุ์อ๋อดูหัว กุตับยักษ์กำลังมานะคะ
ใช่ครับ
อืม
ตัวตับยักษ์พวกลิงพวกนี้กำลังมา
ถ้าวัดมูลค่าแล้วพี่คิดว่าจะขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ผมได้มา4,000แล้วอ่ะ
อ๋อได้มา4,000ตั้งแต่2-3ต้น
ใช่สามใบสามใบเขาทิ้งไปแล้วเหรอสามใบใหญ่
ตอนนี้คือเขาแตกหน่อเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ครับกำลังแตกขึ้นมาเยอะแล้ว
อ๋อ สวยนะคะนี่คือกุมภกันนะคะ
ผมไปได้จากคนแก่มาเขาเลี้ยงไม่เป็นแล้วเขาดินเขาไม่เปลี่ยนสักทีมันก็เลยไม่สมบูรณ์เลย
อืมอืมอืม
เขาเพิ่งแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยครับ
อ๋อแสดงว่าพี่เปลี่ยนดินบ่อยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
สวยสวย อันนี้ก็คือ
ตาละแม่กุสุมา
แม่กุสุมาใบจะลักษณะเดียวกันนะคะ
ครับ แล้วก็จะมีเพชรพันล้านตัวแม่อยู่นู่นครับ
อืม เพชรพันล้านตัวแม่ นี่เพชรพันล้านตับเดียวกับพกหลงเนาะ
ครับตัวนี้ไม่เคยรื้อเลยครับหัวเขาเต็มหมอก
อันนี้ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ขายอยู่8,000
ขายอยู่8,000นะคะมีหัวนะคะมีอู
ครับ
หลอดเต็มเลยนะคะ มีหน่อเต็ม โอ้ลิ้นฟ้า นี่ทำไม นี่ทำไมต้นนี้สวยจังเลย ทำไมต้นนี้สวยจังเลยอะคะ
นางคิ้วครับตัวนี้
นางพิ้วอ๋อแข็งแรงดีเนาะ
ครับ
นี่หัวจะใหญ่มากเลยนะถ้ามีต้นเดียวอย่างเงี้ย
ใช่เขากำลังลงหัวครับตัวนี้
อืม
ว่าจะรอใบเขา drop ลงมาเนี่ยว่าจะผ่าแล้วครับตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวนะคะพี่เลี้ยงบอนมากี่ปีแล้วคะ
ก็เพิ่งศึกษามาไม่ถึงเท่าไหร่หรอกครับเพิ่งศึกษามา
อ๋อแล้วเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาที่เขาบอกว่าบอนสีจะทิ้งใบนี่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ทิ้งใบนี้หมายถึงว่าใบหายไปเลยเหรอคะ
ก็มีแต่เขาจะไม่ขึ้นมาแล้วคือเขาต้องรออีกนู่นแหละหน้าร้อนนู่นน่ะขึ้นมาต้องถ้าไม่อบไว้อย่างนี้ก็คือจะทิ้งใบไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ต้องมีตู้อบ
อ๋อ เราต้องอบไว้เกือบทุกต้นในช่วงนี้เพราะเขาไม่ชอบลมใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับ ไม่ชอบลมหนาวเราต้องควบคุมอุณหภูมิเขาอะครับ
อ๋อเดี๋ยวขอถามนะคะนี่พี่คืออะไรอะคะที่ในรัตนสินนะคะ
อ๋อคือเป็นปุ๋ยอะครับ เป็นปุ๋ยใส่พวกช่วยบำรุงต้นเขา
อืม รัตนสินป้ายทุกใบเลยค่ะ
ใช่ครับ
มีอายุกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ประมาณสามเดือนกว่าๆครับ
อ๋อ 3 เดือน อืม สวยจังเลยเนาะเนี่ยถ้าเขาโตขึ้นจับจะสวยมากเลยรัตนสินนะคะ
ครับผม แต่ว่าก็ผ่าไว้หลายกระถางแล้วล่ะครับเดี๋ยว
อ๋อ
รอคิดว่าน่าจะหลังปีใหม่น่าจะได้หลายกระถางอยู่
อืม
ตัวนี้เคยเห็นไหมนี่
อันไหนคะ
ตัวนี้
เมือง
เนี่ย
ไม่เคยเห็นแล้วอะไรคะ
มันจะเป็นในเนี่ยเทพนรสิงห์ผสมกับนารายณ์เรืองภพแล้วออกมาจะเป็นตัวนี้
อ๋อลูกไม้ใช่ไหมเป็นลูกของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ ใช่เป็นลูกของเขา
อ๋อ
ผสมกันเทพนรสิงห์กับไปนารายณ์เรืองภพออกมามันยังไม่ได้กัดสีเลยยังไม่รู้จะออกเป็นรูปแบบไหน
เทพนรสิงห์ อันนี้พี่ทำเองเหรอคะ
ของ ของอาจารย์อีกทีหนึ่ง
อืม
ไปขอเข้ามา แต่ได้ต้นแม่มันมาเมื่อวานนี้เข้ามาเมื่อวาน
พี่คะ
นี่คือต้นแม่เขา
หนูมาเจอตับจังหวัดคือหนูสะสมตับจังหวัดอยู่
อ๋อ
เมืองนครพนมราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อยู่ที่1,800นะครับ
อ๋อ1,800 บาท
ใช่ผมไปได้มา1,500แล้ว
อืม สวยจังเลยอันนี้ได้มานานหรือยังคะ
ผมไปได้มาเมื่อต้นเดือนของสวนใน อะไรนะเลยสวนมาลัยทองไปอะที่เขาเปิดใหม่สวนอะไรนะ
อ๋อ
ผมไปได้มาต้นหนึ่ง
อืม
กลับไป นารีบูรพาขายไปแล้วผมได้มาสองต้นเลย
ตอนนี้เหมือนเขาจะทิ้งใบไปแล้วใบหนึ่งใช่ไหมคะ
ไปไม่ทัน มันมามันมาแล้วมันหักผมก็เลยตัดออก
อืม
ผมเอาใส่รถมามันหักสองใบอ่ะผมก็เลยตัดทิ้งไปเล้ย
โอ เดี๋ยวเขาจะแทงหน่อขึ้นมาเนาะ
ครับ
สวยจังเลย1,800 บาท
หักผมก็เลยตัด
อืม
ใบใหญ่ด้วยที่หักอะ
ตับจังหวัดมีกี่จังหวัดนะคะ
ก็หลายนะพวก ผมขายไปแล้วก็หลายพวกกระบี่พวก
อ๋อ
อะไรหลายๆอย่างที่ขายไปอะ
อืม
กระบี่นี่ก็สวยนะ
อืมกระบี่นี้ก็สวยพัทยาเชียงใหม่สวย
เออพัทยาเชียงใหม่
ค่ะ
สุพรรณ
คือลูกค้าเยอะไหมคะพี่วันวันหนึ่งเข้ามา
ถ้าเป็นวันหยุดนี่จะเยอะอยู่ครับแต่ถ้าวันธรรมดาก็เงียบหน่อยช่วงนี้
อ๋อ พี่ขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยลงไปถ้าตัวไหน สวยๆก็ลงไปแต่ไม่ค่อยได้ลงหรอกครับไม่ค่อยได้ขายออนไลน์หรอก
อืม ค่ะ ขายอย่างนี้น้องปลอดภัยกว่านะคะ
ครับผมก็ไปหา ผมโดนมาหลายแล้วสั่งบอลมาขายก็ได้นกกระทาพวกอะไรมาเยอะเลย
อืม อ๋อค่ะ
ก็เลยนัดชนมือดีกว่าแล้ววิ่งไปเอาดีกว่า
เหมือนกัน นะชนมือ บางทีก็ได้บอลเพื่อนบ้านนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่เบอร์ติดต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่เบอร์ติดต่อนะคะ
เบอร์ฝุ่นนะครับเบอร์ข้างในเบอร์ข้างนอกจะเป็นเบอร์ลูกชาย
พี่
แต่ผมไปได้ที่สุพรรณมาเขาปลูกไว้ใต้ถุนเขาผมไปยกมาขอเขาซื้อมา
อ๋อ
เขาให้มาทั้งหัวเลยผมก็เลยไม่ได้ซื้อเลย
แต่แบบ แต่บอนบ้านเราเขาจะเลี้ยงง่ายนะพี่เนาะ
ครับผม ก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่กระถางใหญ่ๆ
อืม อ๋อ
ที่เต็มกระถางแล้วมันราก
น่าจะหัวเต็มเลยนะคะ ดูดิ กอดูดิแทงหน่อขึ้นมาเต็ม โอเคปะจบแล้ว โอเคค่ะขอบคุณนะคะนี่คือเรามาที่ตลาด การ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะวันนี้เรามาเจอร้านพี่เขามีแต่บอนเก่าบอนโบราณทั้งนั้นนะคะราคาเบาๆนะคะพี่นี่คือนางไหมเนี่ยค่ะ นางไหมนะคะ baby นางไหมสวยมากนะคะพี่ไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เศรษฐีดูใบด้วยนะคะวันนี้เราก็มาที่ตลาดที่นี่คือ ขับลึกเข้ามานิดนึงนะคะร้านพี่เขาจะอยู่ร้านแรก ร้านที่จอดรถอะค่ะนะคะ เข้ามาจอดลึกข้างในแล้วก็ลงรถมาแล้วก็จะเจอร้านที่มีขายลูกชิ้นด้วยนะคะ ร้านพี่ก็จะขายลูกชิ้นด้วย แล้วก็จะดูว่ามีบอนสีเยอะที่สุดในมุมนี้คือที่มีบอนสีโบราณนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ในการติดตามเศรษฐีดูใบฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณ